ขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ สู้เพื่อศักดิ์ศรี ของชาวไทย อดหลับ อดนอน สู้แดดร้อน แม้เจอฝนไม่ยอมไกล มาจากไหน ต่อไหน ดวงใจผูกพันเป็นหนึ่ง เหมือนพึ่งไม่ยอมแตกลัง เรานี้ ในหลวงองค์เดียวกัน ปู่ย่าเรานั้นเคยสอนสั่ง ให้หลัง เลือดพลี ป้อง ภัยรี ปกป้อง ศักดิ์ศรี ราชบัลลังก์ คอยระวังหมู่มัง เจอคนพาลไม่ดี ชีพพลี ขอเอาชีวิตสู้ตาย แต่มาบัดนี้ คนไม่ดีทั้งชาติทั้งทลาย หยุด คนใจร้ายอย่าคิดทำลายราชบัลลังก์ ปกป้องแล้วรวมพลัง เพื่อตอบแทนแผ่นดิน แม้ชีวิต พลาดพลั้ง ยอมหลัง เลือด เพื่อพ่อของแผ่นดิน แต่มาบัดนี้ คนไม่ดีทั้งชาติพังทลาย หยุด คนใจร้ายอย่าคิดทำลายราชบัลลังก์ ปกป้องแล้วรวมพลัง เพื่อตอบแทนแผ่นดิน แม้ชีวิต พลาดพลั้ง ยอมหลั่ง เลือด เพื่อพ่อของแผ่นดิน เรานี้ ในหลวงองค์เดียวกัน ปู่ย่า เรานั้นเคยสอนสั่ง ให้หลัง เลือดพลี ป้อง ไพรี ปกป้อง ศักดิ์ศรี ราชบัลลังก์ คอยระวัง มา เจอคนพาลไม่ดี ชีพนี้ ขอเอาชีวิตสู้ตาย ชีพนี้ ขอเอาชีวิตสู้ตาย ชีพนี้ ขอเอาชีวิตสู้ตาย สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันยามบ่ายนะครับก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็เจอกันไปรอบนึงแล้ว กับหมอเขียวนะครับไปช่วยเรื่องกีตาร์หมอเขียวนะครับ เมื่อเช้าตรงนี้นี่เขา มีการแจกดอกกุหลาบก็เป็นกระสอบ เมื่อเช้า โอ้เล่น เพลงกันไปแล้วก็มีดอกกุหลาบนะครับมีมาเป็นกระสอบผมได้ดอกเดียว นอนได้หมอเขียวหมดทั้งกระสอบ <laughs> นะครับก็เป็นตลาด นะครับวิถีธรรมนะก็ก็วันนั้นก็มีสินค้ามากมายนะครับ มีแม่ค้า เยอะแยะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเต็มตลาดตรงนี้เดินกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับ พ่อค้าแม่ค้านี่ขนของกันรอบแรกไม่พอเอาไปกลับมาขนมาใหม่ขายหมดเกลี้ยงนะครับก็เป็นตลาดที่ ถ้าประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้นะครับ หาที่ไหนได้ไข่ไก่ฟองละสองบาทนะครับขนมาสองรอบหมดนะครับก็ คึกคักมากนะครับแต่รู้สึกว่าจะมี เดือนละครั้งวันที่หมอเขียวประกาศเมื่อเช้านะครับก็ คึกคักมีชีวิตชวาแล้วก็นะครับ ของกินมากมายนะครับก็ อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย มีสินค้าที่ถูกๆแบบนี้มา ขายให้กับประชาชนบ้างแต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่า เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับร้านอาหารทุกร้านเนี่ยทยอยปิดกันไป นักดนตรีก็ตกงานพนักงานก็ตกงานนะครับแล้วก็ อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยทำอย่างไรได้ให้ไข่มันลงเหมือนที่เราขายตอนนี้ไข่รัฐบาลฟองละหกบาท นะครับก็อยากจะให้ รัฐบาลช่วยเหลือประชาชน ในเรื่องของราคาสินค้าที่ให้มันถูกลงนะครับ นะครับมาแจกดอกไม้กันสัก กระสอบหนึ่งครับบทเพลง ขอมอบดอกไม้ ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวย นะ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟ ที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นเป็นฟ้า ทานโท ตะวันทอแสง มีถอยแรงปลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นเป็นฟ้า ทานโท ขอมอบดอกไม้ ในสวน ให้หอมอบอวนสู่โซ จงโศกสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมัว ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแสโช เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ ทุกทุกคน และเราก็ยินดีต้อนรับ มือเบสของเราใหม่นะครับ ใส่แว่นตา บนทางเกวียนสายนั้น เป็นทางเกวียนสายเก่า บ้านของเรา อยู่ไม่ไกล ฉัน ใฝ่ฝัน จะสร้างเป็นทางสายใหม่ เพื่อย่ำไป สู่มือ วันนี้ ฝุ่นยังคลุ้ง ที่โคนรุงสีอ่อน เด็กน้อยสัญจร ตามประสา นกน้อยยังขับขาน วันวานผ่านวัยชรา ผู้เฒ่า ยังรีตา ฝ่าฝุ่นแดง ยังเวียนวน แดดและฝน โอมกระหน่ำ ความทรงจำ อยากถามถึงจุดหมาย สู่ทางฝัน คือสุดสาย ฟังเรือนกาย รอถึงวัน ชีพวายฝันคงเป็นจริง วันนี้ ฝุ่นยังคลุ้ง ที่โคนรุงสีอ่อน เด็กน้อยสัญจร ตามประสา นกน้อยยังขับขาน วันวานผ่านวัยชรา ผู้เฒ่า ยังรีตา ฝ่าฝุ่นแดง ยังเวียนวน แดดและฝน โยโหมกระหน่ำ ความทรงจำ อยากถามถึงจุดหมาย สู่ทางฝัน คือสุสาน ฝังเรือนกาย รอถึงวัน ชีพวายฝันคงเป็นจริง รอถึงวัน ชีพวายฝันคงเป็นจริง นะครับยามบ่ายๆนี่อากาศยังร้อนอย่าเพิ่งเต้นนะนะ <coughs> ครับก็ยินดีต้อนรับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับวันนี้วันอาทิตย์หน้าจะเย็นๆนะจะเยอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้นักปราศัยคนในที่มาปราศัยครับ แต่เราก็อยู่กันยาวๆนะครับ ผมก็อยู่ที่นี่นะครับนอนอยู่ที่นี่นะครับ <coughs> วันไหนที่ไม่มีงานข้างนอกก็ก็จะมานอนอยู่กับพี่น้องตรงนี้ครับเป็นเพื่อนกัน รอบๆตัวเรานั้นมีแต่เขามีแต่ป่ามีไร่มีนามีหญ้าดอกไม้ มีนกบินมีกลิ่นสาวว่า ดินเรียงรายเอ้ยสบายใจ มีมีคน สุดทนแดดร้อนยุงลิ้นบินว่อนยามนอนกวนใจ เห็น คืนยามไปทางไกล ทั้งตัวตัวไปเป็น พันพัน เห็นไหม สัตว์ในป่ากว้างทั้งเก้งทั้งกวางไม่น่ารักจังเลยนะ เจ้าหมู มันชอบปวดตัวมัน เห็น ทาง ทางที่ดีชะนีห้อยคอ หัวเราะฮ่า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  มองได้เรามันรกหู กระตาแต่มีพักยาพอจะหาได้ ผักกาดผักชีนั่นหัวปลีนี่มาแหวงนะ บวกพูดบวกแตงหอมแดงกระทู ถั่วฝักยาวมันยาวยาวนากิน ถั่วใต้ดินนะกลัวกินมัน ผักกูดริมน้ำกันหลับในร่องฝักเขียวฝักทองของกินทั้งนั้น ในยามค่ำคืนสุมไฟเราหลับฝันรุ่งอรุณไก่ขัน ฉันให้ตื่นนอน เราอยู่ของเรา ในเขาในป่า หลายปีผ่านมาใช่ว่าจะท้อยังคงลำคอง ยังร้องเพลงรอยังคงคุยต่อหัวรอเสียง นะครับบทเพลงที่ชื่อว่าคนบ้านไพรนะครับ มาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะครับตอนที่สมัยเรายังเด็กหรือว่าตอนยุคนี้ก็ยังมี เมื่อเช้าก็ดีในตลาดของเราก็ยังมี มีผักก็เรียกว่าผักป่าผักธรรมชาติมีมาขายเช่นว่าผักกูดนี่ นะครับมีนะครับมีผักอะไรต่างๆที่พี่น้องนำมาขายเป็นผักที่ธรรมชาติแล้วก็ปลอดสารพิษนะครับตลาดนี้นี่เต็มไปด้วยสินค้าที่มาจาก ทั้งยุคสมัยใหม่สินค้าที่ใหม่ๆแล้วก็ ที่แน่ๆคือเรามั่นใจได้เป็นสินค้าที่ราคาถูกแล้วก็ ปลอดสารพิษ ข้าวสารนี่มานี่เท่าไหร่ไม่เช้าตันนึงหรือเปล่าหมดเกลี้ยงไม่เหลือนะครับก็ มีคนมาเดิน เยอะมากนะครับแล้วก็ ที่ผมเอาเพลงมาร้องเพราะว่าบทเพลงนี้เนี่ยเป็นบทเพลงที่ จะเหมาะที่สุดกับคนที่อยู่กับไร่กับสวนที่พึ่งพาตนเอง เพลงนี้เขาคือ ดูแล้วกองทัพธรรมก็ปลูกต้นไม้รอบๆตรงนี้ เขียวชะอุ่มไปเลยเย็นตานะครับก็ผมเลยเอาเพลงนี้มาร้อง ให้พี่น้องได้ฟังนะครับก็จะเก็บเอาบทเพลงที่มีเนื้อหาสาระที่ดีๆนะครับ เป็นความบันเทิงกันไปนะครับ
ตาผุยชุมแพ ตาผุยชุมแพแกส่งลูกเรียน เรียนอยู่ปีสุดท้าย ปีสุดท้าย จบออกมาคงได้เป็นนาย เป็นนายคน
เป็นนายคน
แกขายนา ขายควายขายจนหมดตัว
เหลือไว้ตัวเดียว
ได้มาเท่าไรส่งให้ลูกเรียนถ้าผุยรอวัน
ถ้าปุ๋ยรอ วัน
ตาผุยรอวันรออีกไม่นานจะมีลูกเป็นเจ้านาย
เป็นเจ้านาย
จะฆ่าควายตัวสุดท้ายต้อนรับนายคน
ต้อนรับนายคน
หลายปีผ่าน เนิ่นนานไม่รู้มันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เจ้านายคนใหม่ทำไมไม่กลับมา ตาผุยดีใจ
ตาผุยดีใจ
พบเพื่อนลูกชาย เข้าไปถามไอ้น้อยมันอยู่ที่ไหน
ไอ้น้อยมันอยู่ที่ไหน
แทบบ้าตายเพื่อนมันบอกให้ไอ้น้อยเสียคน
ไอ้น้อยเสียคน
ไอ้น้อยเสียคน เสียคนเสียจนหมดตัวเที่ยวจนหัวปั่น แล้วไม่นานไอ้น้อยจะกลับมา ตาผุยชุมแพ
ตาผุยชุมแพ
ตาผุยชุมแพแกส่งลูกเรียน เรียนอยู่ปีสุดท้าย
ปีสุดท้าย
จบออกมาคงได้เป็นนายเป็นนายคน
เป็นนายคน
แกขายนา ขายควายขายจนหมดตัว
เหลือไว้ตัวเดียว
ได้มาเท่าไรส่งให้ลูกเรียนตาผุยรอวัน
ตาผุยรอวัน
ตาผุยรอวันรออีกไม่นานจะมีลูกเป็นเจ้านาย
เป็นเจ้านาย
จะฆ่าควายตัวสุดท้ายต้อนรับนายคน
ต้อนรับนายคน
หลายปีผ่าน เนิ่นนานไม่รู้มันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เจ้านายคนใหม่ทำไมไม่กลับมา ตาพุยดีใจ ตาพุยดีใจ พบเพื่อนลูกชาย เข้าไปถามไอ้น้อยมันอยู่ที่ไหน
ไอ้น้อยมันอยู่ที่ไหน
แทบบ้าตายเพื่อนมันบอกให้ไอ้น้อยเสียคน
ไอ้น้อยเสียคน
ไอ้น้อยเสียคน เสียคนเสียจนหมดตัวเที่ยวจนหัวปั่น แล้วไม่นานไอ้น้อยจะกลับมา กลับมาเช่านาดำดำนาดำนา กลับมาเช่านาดำทำนาดำนา กลับมาเช่านาดำดำนาทำนา กลับมาเช่านาดำดำนาทำนา
ทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะครับเดี๋ยวพบกับพิธีกรต่อนะครับ ผมสวัสดีพี่น้องก่อนนะครับลืม เสื้อแดงขึ้นมาผมก็ตกใจครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ลืมนะ <laughs> น้าหล่อลืมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้าหล่อภูมิบรรทัด